ว่าไงครับ จอมขี้ดื้อแล้วนี่ดื้อมากๆเลยนะเนี่ยฮะ ชอบให้ถ่ายนะเนี่ยชอบให้ถ่ายนะเนี่ย จะลงไปไหนจะลงไปไหน ฮะ จะลงไปไหน ลงไปนะ เห็นไหมนะใครอยู่นั่นน่ะนั่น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  โอ้โหเดี๋ยวนี้ใจกล้ามากเลยนะเนี่ย จ้องเลยนะเนี่ย เอาเอาเอา คุณป้าขู่เลยนะน่ะคุณป้าขู่เลยนะน่ะ คุณป้าเขากลัวเห็นไหม ฮะ ลงไปทำไมคุณป้าเขากลัวนะเห็นไหม คุณป้าเขาสวยเขากลัวเลยนะเห็นไหมเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว คุณป้าเขากลัวแล้วนะ สวย ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ก็สวยขึ้นมาเร็ว คุณป้าเขากลัว เขากลัวนะเขากลัว เขาแอบแอบขึ้นมา กลัวตัวเล็กกลัวตัวเล็ก กลัวตัวเล็กอันนี้จะเป็นข้าวสวยนะครับน้องแมวข้าวสวยนะครับผมเนี่ยนะครับผม เขาจะเป็นป้านะครับผมเขาเป็นป้า มาแล้ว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 ตามตูดแล้วตามตูดแล้ว ปึ๊บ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  อย่าหลอยเขานะ รู้ไหมเขากลัว เขามากินข้าวแล้วไหนไหม ขี้ดื้อจริงๆเลยเราเนี่ยฮะ ดื้อจริงๆเลยเราเนี่ยหน้าตาเหมือนลิงเลยนะเนี่ย ไม่เหมือนลิงเลยนะเนี่ย ฮะ หน้าตาเหมือนลิงเลยนะเนี่ยฮะ หน้าตาเหมือนลิงเลยน้องแมวเนี่ย ดื้อก็ดื้อเหมือนลิง ทั้งดื้อทั้งซน เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอายังไงจะเอาดื้อหรือจะเอาซน ฮะ จะเอาดื้อหรือจะเอาซน เนี่ยไม่กลัวเลยนะเนี่ย ฮะ ไม่กลัวเลยนะเราเนี่ย ฮะ เนี่ย ไม่กลัวเลยนะเราเนี่ยฮะ ดื้อมากๆทั้งดื้อทั้งซนเลยนั่นแม่มาละแม่มาละ แม่เขามาแล้วนะแม่เขาคือข้าวเจ้านะครับผมนั่นนะครับผม อันนี้ตัวนี้จะเป็น ข้าวสวยนะครับอันนี้ข้าวสวยนะครับผมนี่นะครับผมมันนั้น เป็นข้าวเจ้านะครับผม ข้าวเจ้าก็จะเป็นแม่ เจ้าตัวเล็กนี่นะครับผม แม่เจ้าตัวเล็กนะครับ โอ้ยเหมือนลิงเลยนะเนี่ย ดูหน้าตาเหมือนลิงเลยนะเนี่ย ชนเหมือนลิงเลยนะเนี่ยดูหน้าตาเหมือนลิงเนี่ย ทั้งซนทั้งดื้อ ฮะ ทั้งซนทั้งดื้อดูหัวสิดูหัวสิ สามสีนะครับสามสีนะครับไม่แค่นี้นะครับผม ตัวแค่นี้ก็สามสีนะครับผม นี่นะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับผมตัวแค่นี้นะครับผม ดื้อเหมือนลิงเลย อันนี้จะเป็น ไข่ดาวนะครับผมไข่ดาวนะครับผม แม่เป็นข้าวเจ้าลูกไข่ดาวนะครับผม น้องแมวไข่ดาวนะครับ จะไปไหนจะไปไหน ฮะขึ้นไปไหน หาคุณยายเหรอคุณยายสามสีอยู่ข้างบน คุณยายสามสีอยู่ข้างบนโน้น ไปหาคุณยายเหรอครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไปหาคุณยายไหม ฮะ ไปไหมไปไหม ฮะ ไข่ดาว ไข่ดาวเอ้ยเนี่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 ยมองใกล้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 กล้องใกล้กล้อง ตึ๊บ ขึ้นไปหาคุณยายแล้วขึ้นไปหาคุณยายแล้ว มาเร็วมาเร็วคุณยายออกไปข้างนอกแล้วมา มืดแล้วนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมืดแล้วมืดแล้วนั่นนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แจ้งจางปางเลยบาดนี้เปิดไฟละ จะไปไหน จะไปไหนครับจะไปไหนครับ ฮะ จะไปเที่ยวไหน ฮะ จะไปเที่ยวไหน เจ้าขี้ดื้อเจ้าขี้ดื้อ ทั้งดื้อทั้งซน จะไปไหนเหรอ ฮะ มาลงมามาลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาเร็วลงมาเร็ว ฮึบ ไข่ดาว ดูปลาสามสีอยู่นู่นปลาสามสีอยู่ข้างบนนู่น ไปตากลม ลงมาเร็วลงมาเร็ว น่ะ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  เล่นแหละเล่นแหละเอามาเร็วเอามาเร็ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปลงมาลงมาลงมาไปพูดง่ายๆหน่อย เร็วเข้าบ้านไป เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว มาเร็วมาเร็ว ลงมา ไปกันหมดละไปกันหมดละ ไปเร็วไปเร็วเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป ฮะ เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหม จอมขี้ดื้อนะครับจอมขี้ดื้อดื้อกว่าเพื่อนเลยนะครับเนี่ย ดื้อกว่าเพื่อนเลย เหมือนแม่มาละแม่มาละแม่มาละ แม่มาละแม่มาละ เจ้า เจ้า มันไม่เห็นลูกไม่เห็นลูก มันจะเป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า ไม่เห็นลูกลูกก็ซนซน ทั้งซนทั้งดื้อ จะเอมาฝั่งนี้ละ จะเอมาฝั่งนี้ละ <laughs> ดื้อมากเลยนะเนี่ยดื้อมากเลยนะเนี่ย ดื้อมากๆเลยนะเนี่ย เอ้ยแตะแตะอีกก็แตะแตะมือแตะมือแตะมือ แตะมือแตะมือแตะมือ กิ๊บนี่ไปละแม่ไปละแม่ไปละจะตามแม่ไปไหม ฮะ ตามแม่ไปไหม แม่ไปแล้วแม่แอบเที่ยวแล้ว แม่แอบเที่ยวแล้วครับ แม่แอบเที่ยวแล้ว แม่มาให้ไปด้วย แม่มาให้ไปด้วยตามไหมตามไหมตามไหม ตามไหมตามไหมตามไหม ฮะ แม่เขามาให้ไปด้วยจะตามไหม ตามไหมตามไหม ดื้อจริงๆเลย ชนเหมือนลิงเลยตัวเองเนี่ยฮะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับลงไปแล้วนะครับตามแม่ลงไปแล้วนะครับผม ตามแม่ลงไปแล้วนะครับผม ลูกแมวเพิ่งโตนะครับผมเพิ่งได้2 เดือนนะครับผม เพิ่งได้2 เดือนนะครับปึ๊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 บ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม